อันนี้รอ paint ใหม่นะครับ ลำไยพรีเซนเตอร์คันใหม่ เป็นอะไรดีนะฮะแต่ดังแน่นอน ศักดิ์ชัยใบบัว สวัสดีครับ อันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ของลำไยครับ รอเข้าคิว paint ใหม่ เหมือน M150 ครับ รอ paint ครับ รอ paint อันนี้มาเช็คแถวครับ วันนี้รถว่าง3 คัน ผมต้องบินมา ด่วนเอาน้องมาเลยครับผม มาครับเอาเปาสวัสดีครับผม รอ paint ครับ รอ paint ครับ สวัสดีและสวัสดีอันนี้รอ paint ครับ3 คันไหทองคำครับ ผู้แสบผู้สาวนักเรียน ไปไม่ปอกเด้งมองได้มันเสียบบลูทูธง่ายๆ ขั้นไหน เขาก็เรียนไปแห่ไปเลยเนาะเข้าบ้านเขาเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ สุดยอดปังๆอีกแล้วนะคะไหทองคำนะคะ พี่ลำไยนะคะจะได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ สินค้าตัวนั้นนะคะ จะเป็นแบรนด์ของอะไรนะคะ อาจารย์ประจักษ์ชัยถึงลงทุนเลยนะคะ เพ้นข้างติดข้างรถเลยนะคะ ติดข้างรถแห่นะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ คันสีเหลืองก็สวยมากเลยนะคะของ M150 นะคะแอดก็ชอบมากๆเลยนะคะนี่คันนี้นะคะเนี่ยคันเนี้ยชอบมากๆเลยนะคะ ดูแบบดูสวยอะดูออกแบบน่ารักน่ารักสีแบบหวานๆแต่ก็ดูเข้มแข็งนะคะเนี่ยส่วนคันขาวคันนี้นะคะ เป็นคันที่รอเพ้นสีใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าเพ้นเสร็จแล้วคงจะสวยมากเลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ มาโชว์รถนะคะ และก็ขอบคุณคลิปดีๆจากอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ